สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหีสนแตดใดๆ ทั้งสิ้นค่ะ <laughs> ใครได้ชม Vlog เอ็ดนะคะปารีสคริสต์มาส Shopping Vlog นะครับ ก็จะเห็นแล้วว่าเอ็ดได้กระเป๋ายี่ห้อ Goyard มานะครับ ขอเล่าให้ฟังก่อนนะว่าเอ็ดอะไม่เคยเป็นลูกค้า Goyard มาเลย เคยเข้าไปแป๊บหนึ่งอะที่ลอนดอน เหมือนที่รูดบัตรเครดิตของร้านมันเจ๊งเว้ย แล้วเขาก็เลยบอกว่าเออไปเบิกเงินสดมาได้ไง เราก็เลยบอกเอ้ยทำไมแบรนด์นี้มันน่าจังอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเออไม่ได้ซื้อตอนนั้นว่าคิดว่าจะซื้อ card holder นะเป็นครั้งแรกที่เข้าไปในร้านแรกในปารีสนะครับ ก็คือถนน200 Rue Saint-Honoré นะครับ ใกล้ๆกับแอร์เมสเดินมาจากฟาบวกมานิดเดียวไม่ถึง 5 นาทีอะไรเงี้ย ใกล้มากอะไรเงี้ยครับ ก็เดินเข้าไปคือเพื่อนจะไปซื้อของขวัญวันปีใหม่ไงเอ็ดก็เข้าไปแต่เพื่อนเอ็ดอะเขาช็อปมาหลาย store แล้วทั่วโลกจริงๆ Goyard มันมี 10 20 store มีไม่เยอะรอบโลกอะที่เมืองไทยก็ไม่มีรู้สึกว่าในเอเชียจะมีแค่ฮ่องกงกับสิงคโปร์นะที่ดูคร่าวๆนะแล้วก็มีอเมริกามีคือแบบคือในยุโรปยังหายากเลยอะช็อปของ Goyard ที่เห็นนะก็มีปารีสมีลอนดอนที่อื่นคือไม่แน่ใจเลยแล้วพี่พอดีเห็นเพื่อนบอกว่าเฮ้ยมึงเป็นแบรนด์ที่มั่นหน้า marketing ก็ไม่ทำมึงคือรู้สึกว่าเราเข้าไปดูออนไลน์ก็รู้สึกว่าสั่งออนไลน์ไม่ได้พอเข้าไปในร้านเหมือนแบบต้องบนเหมือนมันย้อนกลับไปในสมัยแบบว่าคือแบรนด์ Goyard อะเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับว่าคือมันเป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งขึ้นในปี 1853 คือประมาณ 168 ปี อย่าเอา canvas ของหลุยส์วิตตองไปเทียบกับ canvas ของ Goyard เพราะว่าเขามั่นหน้ามากจริงๆ เรื่องคุณภาพเอ็ดไม่รู้เอ็ดไม่เคยใช้กระเป๋ายี่ห้อนี้นะครับ แต่ว่าคือเราไปได้เห็นงานคือแบบเออมันเป็นงาน paint ลาย canvas นะครับ มันชื่อว่าลาย Goyardine นะครับ โดยใช้มืออะ paint ทีละจุดอะคือแบบงานละเอียดมากของงานหลุยส์วิตตองก็คือเป็นงานโรงงานอะมันใช้เครื่องจักรผลิต แต่ว่าอันนี้คือเป็นงานฝีมือเป็น art piece จริงๆ และแบรนด์ก็คือไม่ทำ marketing ไม่ส่งให้เซเลบแต่เซเลบใช้กันเยอะมากเห็นแบบดาราพวกราชวงศ์แบบราชวงศ์รัสเซีย ราชวงศ์ฝรั่งเศส ราชวงศ์อังกฤษรีฮันน่าคือดาราแบบแคนยาเวส soft advertising ที่แท้ true ตัวจริงคือแบบเป็นแบรนด์แบบปากต่อปาก ซึ่งคุณภาพแล้วก็มีแบบมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของแบรนด์โลกจริง ๆ นะ เพราะว่าแบรนด์มันก่อตั้งมายาวนานจริง ๆ นะครับ เริ่มทำ bag accessory แล้วก็ทำ trunk นะครับ ก็คือทำไอ้หีบเดินทางก็คือคนสมัยก่อน เวลาเดินทางเขาก็ travel with style นะ ก็คือน่าจะเป็นคนที่แบบคนร่ำคนรวยราชวงศ์สมัยก่อนจริงๆอ่ะถึงจะเดินทางได้ เพราะว่าเห็นหีบที่จุของคือคนสมัยก่อนเขาแต่งตัวกันเบาที่ไหนใช่ปะเขาก็แต่งตัวกันอลังการ เพราะฉะนั้นพวกชุด หีบเก็บของอย่างเงี้ยมันต้องทำแบบอย่างละเมียดละไมอ่ะเห็นงาน trunk อะสมัยก่อนแล้วคือแบบโอ้โหนี่ canvas มึงนั่ง paint เหรอวะคิดในใจว่าโอเค Goyard แม่งต้องแพงมาก แต่คือเราเข้าไปดูมันก็แพงจริงแหละ แต่ต้องดูที่เนื้องานดูที่ผลิตภัณฑ์คือแบบเออมัน dot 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 แต่ละจุดอะคือแบบเราต้องให้จริงมันเป็นงานฝีมืออะแล้วแบบค่าแรงที่ยุโรปอะแพงจะตายค่าแรงขั้นต่ำอย่างที่ในเยอรมันเงี้ยชั่วโมงละประมาณ 400 บาทใช่ไหมแล้วคิดดูว่าเขานั่งแบบนั่งนั่งจุดทีละจุดอะคือออกมาเป็นผืน canvas แต่ละผืนอะมันลำบากขนาดไหน ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันน่ะแบรนด์ Goyard ยังใช้มือทำอยู่หรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะใช่ เพราะเห็นดูจากจุดของ canvas อ่ะมันยังเป็น dot อยู่นะครับ ก็อันนี้เป็นประวัติคร่าวๆ พอไอเดินเข้าไปในร้านนะ เข้าไปกับเพื่อนสาวก็คือรอประมาณ 20 นาที คนต่อแถวเยอะมาก คือเขาเนื่องจากตอนที่ไปช้อปปิ้งที่คริสต์มาสอย่างเงี้ย เอ็ดไม่ได้คิดว่าเขา limit capacity ในร้านเนื่องจากความปลอดภัยทางด้านโควิด แต่เนื่องจากเซลล์เขาไม่เป็นอะไรเงี้ย พอเราเข้าไปปุ๊บเขาก็ถามว่าอยากได้อะไรเพื่อนก็แบบตึ๊ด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 ก็สั่งซื้อของเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่า Is it your first time here in this store?" เพื่อนเขาบอกโอ้ย I have been your customer for a long time แล้วก็แบบ have been shopping in all continental and almost every shop around the world that you have คือเพื่อนเอ็ดก็บอกว่า คือนางก็พาวว่าแบบฉันไป visit มาเกือบทุก shop แล้วทั่วโลกที่เธอมีอะไรเงี้ย แล้วนางก็เปิดโชว์รูปให้ดูเนี่ย หมาฉันก็ชอบ Goyard อะไรเงี้ย คืออีเพื่อนมันบ้า มันซื้อปลอกคอของ Goyard ให้หมามัน มันก็โชว์พนักงาน พนักงาน โอ้ so lovely พนักงาน Goyard professional นะ แต่เอสตอบได้เลยว่ามีความหยิ่งมากๆ หยิ่งกว่า Hermès ก็คือแบบเชิดไม่สนใจไม่อยากขาย คือดูหน้าเราเป็นจีนอ่ะ ก็ไม่ได้อยากขายมาก แต่คือเขาก็keep professional เนาะ ก็แบบถามอะไรถ้ามีก็ให้อะไรเงี้ย แต่ขนาดแบบขอลองของที่เป็นในตู้นะ เอสอยากได้กระเป๋า trunk ใบหนึ่งอะที่เป็นแบบ crossbody เราจะสอนให้ดูตอนแรกเขาไม่ให้ลอง เขาบอกว่าเออมันให้ลองไม่ได้เลยมันเป็น limited edition แต่ตอนหลังเขาก็ยอมให้ลองเขาบอกเออเขามีสีนี้นะ มีเอามาให้ลองพอแบบเหมือน break the ice พูดเปิดใจแล้วว่า เราเป็นลูกค้าเขามานานมากขนาดไหนอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบ คือเปิดคราวนี้เปิดแขนอ้อมรับเลยแล้วเขาบอกว่าแป๊บหนึ่งนะขอพาสปอร์ตหน่อยเขาให้พาสปอร์ตยื่นพาสปอร์ตมันเป็นพาสปอร์ตทูตพอยื่นพาสปอร์ตไปอะไรเงี้ยก็ดูแบบดูน่าเชื่อถือแล้วใช่ไหมพอเอาพาสปอร์ตไปก็คือเป็นลูกค้าที่ซื้อมานานจริงๆอะไรเงี้ยเขาก็อยู่ดีก็เอาพาสปอร์ตไปเข้าไปข้างหลังแล้วก็แบบไปเช็คเฮียเช็คถี่เช็คแต่อะไรก็ไม่รู้เพื่อนเอ็ดก็บอกเฮ้ยกูไม่ได้จะซื้ออะไรกูจะมาแค่ซื้อของขวัญซื้อแค่กระเป๋าตังค์อะไรเงี้ยมันก็บอกว่าทำไมเอาพาสปอร์ตกูไปเราก็งงแต่เราก็ไม่ได้พูดอะไรแต่เราก็คือในใจเราก็รู้อยู่แหละว่าพนักงานอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ against ว่าโอเคเอา ข้อมูลเราไปเช็คอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้อะไรเราก็นั่งรออะไรเงี้ยพอพนักงานเข้าไปประมาณ5นาทีเดินออกมาเขาบอกว่าขอเชิญขึ้นมาข้างบนหน่อยได้ไหมคือจะบอกบรรยากาศร้านนะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูมันจะเป็นเหมือนแบบเวลาอยู่เข้าไปในร้านอ่ะคือเดินไม้อ่ะเวลาเดินตามบ้านเก่าๆอ่ะมันจะมีเสียงเอียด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 เวลาเดินขึ้นบันไดอ่ะเหมือนอยู่แบบนั่ง time machine ย้อนกลับเวลาไปในปีแบบ18 something 100กว่าปีที่แล้วคือมันขนลุกมากเอ็ดบอกเฮ้ยคือช็อปของ Goyard อ่ะขนลุกกว่า Faubourg Saint-Honoré ของ Hermès อีกเพราะว่าของ Hermès เอ็ดเข้าใจว่าเขามีการ renovate มาแบบหลายรอบแล้วอะแต่ของ Goyard คือมันคงแบบสภาพแบบเก่ามากเก่าแบบคือมีกลิ่นเขาเรียกว่าอะไรอะเวลาอยู่เข้าร้านวินเทจแบบเวลาไปลอนดอนไปปารีสอะกลิ่นประมาณร้านวินเทจอย่างนั้นเลยอะคือเก่าๆไม่ได้กลิ่นสกปรกนะแต่มันกลิ่นเก่าของไม้อะไรประมาณนี้พอเราเดินขึ้นสะพานไอ้สะพานแบบที่แบบเอียดเอียดเอียดขึ้นไปชั้น2ใช่ไหมเขาบอกว่าขอเชิญเข้าไปในห้องหน่อยใช่ไหมเพื่อนเอ็ดก็บอกมึงอีกระเทยกระเทยโดนเข้าห้องเชือดแล้วก็บอกว่าเขาอาจจะเชือดพวกเราไม่ใช่อ่ะเราอาจจะเชือดเขาห้องเชือดคือคนขายอ่ะจะเชือดเราบอกกระเทยก็ต้องโดนเชือดอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอขึ้นไปใช่ไหมพอชั้น2ก็จะเป็นพวก trunk พวกแบบ กระเป๋า trunk หีบเดินทางพวกแบบกระเป๋าสวยๆรุ่น limited อยู่ชั้น2เยอะมากแล้วมันจะมีห้องที่เป็นห้องลับที่ เพื่อนเอ็ดเรียกว่าห้องเชือดนะ เป็นห้องเล็กๆนางเข้าไปแล้วนางบอกว่าwelcome to Maison Goyard อะไรเงี้ยอันเนี้ยร้านเนี้ยเปิดมาแบบนานแล้วเป็น100 ปีแล้วแล้วก็นางก็นั่งลงแล้วนางก็บอกว่า โต๊ะที่อยู่นั่งอ่ะเป็นโต๊ะที่แบบ คุณทรัมป์อ่ะมานั่งแล้วนะโต๊ะเดียวกับที่คุณนั่งเลยเราก็เลยแบบโอ้ยตายแล้วระดับประธานาธิบดีในประเทศแบบ ชั้นนำอันดับหนึ่งของโลกอะมานั่งเก้าอี้ที่เรานั่งอะไรเงี้ยนั่งบอกว่า I'll be back just one second เราก็นั่งกับเพื่อนเราใช่ไหมมันจะมี2เก้าอี้แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าโต๊ะเนี้ยเป็นโต๊ะทำงานของ founder of the brand ก็คือคุณอะไรวะฟันโก Goyard ป่ะแล้วนางก็ไปประมาณ5นาทีมั้งนางก็กลับมาแล้วนางก็เอากล่อง แกะเลยกล่องนี้มานะครับซึ่งเป็นกล่องสีเขียวอย่างนี้ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรอินสีเขียวนะดู packaging มันจะมีความแบบเห็นปะ แม้ว่าบน packaging เนี่ยมันยังมีความแบบความไม่เรียบอะเป็น monogram อะคือกล่องแค่กล่องก็ก๊อปยากแล้วอะ FC ดูดิมันจะมีความเป็นแบบ เป็นลาย monogram Goyardine ของเขานะครับไอ้ลาย monogram Goyardine เนี่ยคิดโดย gen ที่ 2 แล้วนะครับ คุณเอสมอนคือประมาณ 1890 ประมาณโหก็เป็น100 ปีนะ เราเอสแกะเลยละกัน แล้วเดี๋ยวค่อยมาอธิบายนะครับ ก็ ข้างนอกก็เป็น signature กล่องสีเขียวของเขานะครับ แล้วก็เขียวตัดเหลืองคิดดูดี แล้วแบบไอเหลืองเหลืองมัสตาร์ดเนี่ยสวยมาก รู้สึกว่าข้างในกระเป๋าของ Goyard ที่เป็นรุ่นที่เป็น signature เขาจะบุด้วยสีของมัสตาร์ดนะอ่ะไปดูกันเลย ข้อมูลถ้าข้อมูลผิดอ่ะเอ็ดขอโทษก่อนนะ disclaimer ไว้ก่อนเพราะว่าคือเอ็ดไม่ได้รู้จักแบรนด์นี้มา คือเป็นใบแรกจริงๆของช่องเลย แล้วก็ของเอ็ดด้วยเออแกะเลยนะจ๊ะ โกรธใครวะ วันนี้คือบรรยากาศคริสต์มาสคือบ้านแฟนเปิดเพลงแบบบรรเลงตึ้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 งฉันอารมณ์ดีมากกูจะกระชากแรงทำไม แม่ผัวนี่ไล่แม่ผัวไปอยู่ห้องอื่นแล้ว เพราะว่าเขาขอฟิล์มห้องนี้นะ เพราะว่าอยากได้บรรยากาศแบบ homey homey อะไรอย่างงี้เนาะเปิดมา ข้างในเป็นสีเขียว ถุงก็สวยเห็นปะข้างนอกเป็นสีเขียวข้างในจะเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ย มันเป็น signature เพื่อนที่ เล่น Goyard น่าจะรู้อะแกะให้ดูเลยละกัน one เดาได้ไหม two three อ้าวเซอร์ไพรส์มันคือรุ่นมินิ Miss Saigon นะคะ ว่า Miss Saigon เนี่ย เอ็ดเห็นครั้งแรกคือเห็นจากไหนรู้ป่ะ IG แม่อุเพราะว่าเคยเห็นแม่อุถืออะไรอย่างเงี้ยก็แบบเอ้ยกระเป๋ามันเก๋ดีว่ะมันเป็นทรงแบบเป็นทรงเคลลี่เลยเป็นทรงที่น่าเอ็ดคิดว่าน่าจะสมัย 1950 สมัยนั้นน่าจะฮิตทรงนี้กันเพราะว่ามีหลายแบรนด์มากเลยที่ทำออกมาเป็นทรงนี้นะอย่างเช่น Hermes อย่างเงี้ยแต่ว่าไส้ก้อนอย่างเงี้ยมันก็จะมี2แบบจะมีแบบเหมือน Hermes Kelly เลยมีเย็บนอกเย็บในอันนี้เป็นเย็บนอกก็คือจะเป็นทรงใช่ไหมสังเกตยังไงก็เนี่ยเห็นว่ายาแนวมันจะอยู่ข้างนอกแล้วก็มันจะมีไม้ตรงนี้ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่มันเป็น retourné เอ็ดเรียกว่า retourné แล้วกันนะ จะได้เข้าใจง่ายๆ มันจะแบบสอดรูปให้ดู มันจะไม่มีไม้ตรงนี้ แล้วมันจะเป็นแบบเย็บใน มันจะมี2ไซส์ มันจะมีมินิกับ PM รุ่นที่เป็น structure รุ่น Miss Saigon รุ่นที่เอ็ดได้อย่างเงี้ย มันมี 3 ไซส์ มันมีรุ่นนี้ก็คือมินิเล็กสุดนะครับ 20 เซน 20 14 มี PM ก็คือ Petite Model แล้วก็ MM Medium Model นะครับ เอ็ดได้มินิมาเพราะว่าตอนนี้เขาฮิตมินิกันนะครับ ก็เราโชว์กระเป๋าดีกว่า ก็มีแพ็คมาอย่างดีเลยครับ มันก็เหลืองไปหมดเลยสิคะ เห็นปะเราโชว์ dust bag ก่อน นี่ dust bag ก็สวยงามโลโก้เขาคล้าย Cartier เลยเนาะ มันคือน่าจะ Leather Care ป่ะ เป็นอย่างเงี้ย ไม่เปิดอ่านนะขี้เกียจ แล้วก็มีอันนี้ คือเป็น shoulder strap เดี๋ยวแกะให้ดูแล้วกัน เปิดมาแล้วกลิ่นไม้ตีหน้าตีจมูกเลยอะกลิ่นแรงมากแต่แรงในทางที่ดีกลิ่นหอมมาก เป็นไม้ที่หอม canvas ก็หอมเมื่อวานแกะไอเขาเรียกว่าอะไรอะ bag ของ Hermès ไปไอ canvas ที่เป็น cowhide ข้างบนกลิ่นเหี้ยโรงงานจีนมากคือสีนี่ต้องปรับปรุงเลยอะและกลิ่นพลาสติกเหี้ยมากพลาสติกสังเคราะห์มาก อีดอกของปลอมปะเนี่ย <coughs> ของ Hermès อะ แต่นี่คือแบบ โอ้ยเป็นกระเป๋าที่ คิดว่ากระเป๋าแบรนด์เนมที่หอมๆนะในโลกเอ็ดว่า Hermès อันดับหนึ่ง ให้ Goyard อันดับ2แล้วก็ Celine อันดับ3นะที่แบบเปิดมาแล้วหอมๆกลิ่นอันนี้หอมมาก ชอบมากมันเป็นหอมแบบราคาแพงเหมือนรถแบบรถสปอร์ตรถสปอร์ตราคาแพงๆหรูๆแล้วก็มีตาเนี่ย tag มาให้ด้วยจะเขียนว่า Thai Cowhide Leather Textile Lining Made in France นะจ๊ะนี่ ดูชัดๆนี่นะครับไอลายเนี่ยที่เอสบอกว่าดูดีๆเนี่ยเห็นป่ะ เขาจะเรียกว่า Goyardine เห็นป่ะเห็นความละเอียดป่ะว่าบางจุดมันจะมีความไม่เท่ากันอ่ะเพราะมันเป็นงาน hand paint ถามว่าราคาแพงไหมราคาใบนี้ประมาณ 2,900 กว่ายูโรนะครับซึ่งก็ แสนนิดๆเอ็ดว่ามันคืองานศิลปะมันไม่ได้มีอะไรมาบอกว่าแพงหรือถูกอ่ะคือมันลายปะมันจะมีความแบบไม่เท่ากัน มีความบางมีความเห็นไหม เป็นรูปตัว Y นะครับลาย Goyardine คิดโดยคุณแอดมอนนะครับเป็น second gen ของแบรนด์แล้วก็ไอตัวไม้นี้ไม่รู้เลยว่ามันเป็นไม้อะไรเห็นไหมจริงด้วย ให้ดูข้างในข้างในจะเป็น yellow lining อะไรแล้วก็มี feet นะครับ4 feet เหมือนกระเป๋า Hermes Kelly อะ แล้วก็ยาแนวดูคุณภาพดีเลยนะครับแต่ว่าเรื่องคุณภาพเอ็ดไม่รู้จริงเพราะว่าเอ็ดไม่เคยมีแบรนด์ Goyard นะ ถ้าใช้แล้วเดี๋ยวจะมาบอก มันก็ประมาณนี้นะครับใน ถุง dust bag นะครับที่ใส่ shoulder strap สีเหลืองเหมือนกันอันมันจะมีความคล้ายหลุยส์วิกตองนิดนึงแต่คุณภาพดูเหมือนจะดีกว่าเท่าที่เอ็ดจับนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวกระเป๋า Goyard ใบแรกของช่อง Eddyvoyage365 นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์และก็ความบันเทิงไม่มากก็น้อยนะใครที่ชอบลาย monogram อะไรที่มันแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็น option นะครับในการเลือกว่าโอเคไม่จำเป็นต้องกุชชี่ไม่จำเป็นต้องเป็นหลุยส์วิตตองเอาเป็นแบรนด์ที่แบบ heritage แรงๆราคาโอเคคุณภาพโอเคแต่ว่า เออมีความเก๋อะใช้ไม่คิดว่าจะซ้ำกับคนอื่นเยอะอะเพราะว่าคนไม่ค่อยใช้ไม่ค่อยเห็นคนใช้จริง ๆ แล้วมันสวยเก๋ ดูจากตอนนี้นะจากการจับเอ็ดว่าคุณภาพมันปังมากอะไรเงี้ยครับ ก็หวังว่าเพื่อนจะชอบกันนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ ตาม Instagram ด้วย แล้วก็ดูแลรักษาตัวเองด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year Merry Christmas whatsoever สวัสดีครับ วันนี้ลาไปก่อน Bye love you all bye.
Thank you for watching. งานราษฎร์งานหลวงเรารับหมดนะครับกะปิน้ำปลาหอยขมติดต่อมานะ สวัสดีครับ